เมียงปลาพี่น้องดอูเถอะปลาอะไรนี่น่ะสองกิโลกว่าซะละวะแอดมินมานั่งด้าพี่น้องครับ,คร,บครับนี่แหละใครสั่งปลาแอดมินคนนี้แหละเป็นคนส่งให้ครับ <is> นานบางสเลจจ้ะพี่นองจ๋าเสียงลุงชมมีโทรศัพท์ด,ดังดังนนมีน้ำจิ้มเปรี้ยวก็มีจ้ะ อันนี้ทงไน้นำจิ้มหวานอันนี้พักเนาะค่ะเนาะอยากกินเป็นรีสอร์ทพี่น้องอยู่บางสะเลจ้ะโอ้โห و, เนื้ออุโ,โยเลยนี่จับเนื้อใส่แบบนี้โอ้โหแม่ว่าอันลองสักหน่อยเนะลูกเนาะแม่จับให้ครับแม่ว่าอันเอาแบบว่าไม่เผ็ดอ่ะแอดมินแม่ ัน่านและจัดการไม่เผ็ดหรอกนีอออือืพี่น้องรีสอร์ทนี่นะเงียบสงบข้างหลังนี่ขิดจัก,กรยานไปจ้ะเขามีให้จัก,กรยานให้ขี่รอบเลยมีซ้าว่ายนา้ำนี่อยู่สามคนแม่ลูกโอ้มาเด้อ Nửa nhiều mọc nói nữa không ạ? Không ạ Không Không ạ? อืมครับแต<ก>่อืมใหญ่ซ่าใจสงสัยต้องกินสองเวลา ป้านิ่งย่างเกลืออืมแอดมินอ่านไม่ชอบกินนะนี่อันนี้มันหวานนะลูกแม่ชอบกินแบบนี้นี่อือ น้ำจิ้มแซบ่บโหุดยอดเลยลาดแบบนี้อื แม่เอาอ่านออกแล้วอ่านจะไปก็ได้แล้วมันจะนางเก่งกับแม่ไม่กินอะเนอะอุ๊ยเซ็ตแบบเนื้ออุยเยอะเลยจ้ะขนมจีน อืมจิ้มแซบ่บเปียวเนี่ยกินแบบนี้พี่น้องตอนนี้สี่โมงเย็นจ้ะอืม คนบางเสเล่ในี่ใจดีดีพี่น้องเลยพวก้าแม่ค่าทักทายตลอดทางเลยแนะนำถามอะไรแนะนำดีดีพี่น้องคนไทยด้วยกันเนาะแต่บางเสเล่ก็ฝรั่งเยอะค่ะฝรั่งอยู่เมืองไทยอะ่ะ นี่ราดแบบนี้ สมก็อร่อยเปรียวๆหวานๆ ยายสับใจดูโอ้โหแศษเศนี่รอยหกสิบบาทพี่น้องชุดหนึ่ง เหนือว่าหวานปลาใหม่เนาะปลาที่แบบว่าตายยังไม่นานอะ่ะพี่น้องหวาน หวานหวานเค็มๆมันๆเนาะปลาย่างอื